นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
อ่อมม้าม
อ่อมม้ามอ่อมเนื้อเหรอ
อ่อมม้ามอ่อมเนี่ยอ่อมม้าม
เนื้อวัว อ่อมม้าม
อ่อมเครื่องในวัว
อ่อมเครื่องในวัวอ่ะ อันนั้นอะไรแดงๆอ่ะ
เลือด
เลือดเหรอใส่เลือดด้วย
ให้มันนัว
อุ้ยถ่ายไม่ได้ความมันเยอะ <laughs> นี่โอ้แล้วคนคนคน เพื่ออะไรอ่ะ ให้เข้มข้น
ให้มันอร่อยให้เข้มข้น
โอ้
ให้น้ำเข้มข้น
นี่อ้าวอ้าว <laughs> มีคนหิวแล้ว
หอมหอมหอม
<laughs> เออ มีคนหิวแล้วด้วย จะใส่ขี้เพี้ยด้วยใช่ไหม อันนี้สูตรอีสานแท้นะเขาต้องทำแบบนี้โอ้นี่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 
ใช่ ค่ะ
หากินยากนะเนี่ย ไม่มีขายในท้องตลาดนะ โอ้ย แกะยากนี่นี่ทุกคนดู ทำกระเตาถ่านลอย
ที่ผักอีตู
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
ที่ตูมาใส่โอ้มันเป็นแต่แซ่บจ้ะ
อืมสีสันน่ากินมาก
อู้ พี่แต่มันบ่บ่หลายดอกเนาะผักเนาะข่อยยังเอาไว้อีกอยู่
ใช่ใส่เลย มันยุบได้
เดี๋ยวข่อยไปล้างมาใส่ก่อน
อืมมันยุบไงพวกเนี้ย อืม
เทบักพริกขับอยู่กับบักเคีย ผู้ใดว่าเข้าไปเบิ่งหนึ่งเดี๋ยวไปเปิดกล้องเบิ่งเจ้าบากันนะหึ
<laughs>
มันเทบักพริกขับอยู่ จะขากันเนาะเปิดกล้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปบอกแม่มันเปิดบอกอีมิวเปิดกล้องเบิ่ง
เปิดกล้องเหรอ โอ้ใส่ผักเยอะเลย อ๋อเดี๋ยวมันจะยุบเองเนาะนี่เป็นไง เออกินผัก
เอาอีตูมาใส่มันว่ามันผักสิหลายมันบ่หลายดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยุบตัว
โอ้ น่าอร่อยจังเลยเครื่องใน
น่าอร่อยจังเลย
เอา
พุ่นละอู
มอน
้
ใส่พอมันหอม
มา
โอ้ยลูกก็หิวหลาย
<laughs> ครอบครัวอลเวงนะฮะวันนี้ <laughs> เออใส่ใส่พอใส่พอหอมหอม
เอามาไปล้างก่อน